ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนช็อปด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map Toca Boca นะคะ โหลดได้นะคะที่ Play Store เราจะมาเล่นแบบนี้นะคะ อ๋อทุกคนเราลืมบอกไปว่า map นี้มันมีของขวัญให้เราด้วยนะคะ ของขวัญฟรี นะคะทุกคนเราอ่ะได้การทำการสร้างบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์รอบ map ต่างๆนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปดูร้านค้าต่างๆว่ามันมีอะไรนะคะ ทุกคนพร้อมจะลุยไปด้วยกันนะคะ ทุกคน บ้านเราก็จะหลังนี้เราก็จะพาไปให้ทุกคนดูบ้านก่อนนะเราสร้างบ้านไว้แล้ว ตั้งแต่คลิปอื่นนะเราเราเคยอัดไว้แล้วแล้วก็วิธีการสร้างบ้านเนาะแต่ว่าคลิปนั้น เราอะว่าจะลง แต่ว่า เสียงเบาเกินไป แล้วก็ต้องมาทำเสียงใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาโหลดก่อนนะคะทุกคน วันนี้เราไปด้วยกันยาวๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือตัวแพรวๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวเรานะคะ อ่ะเราไปซื้อน้องหมากับน้องแมวมาแล้วนะ แล้วก็ให้น้องนอนอยู่นี่แหละ นี่คือบ้านเรานะคะ ทุกคน อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เราก็ไม่รู้เราจะแต่งยังไงดีนะคะ ทุกคน อ่ะเราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ร้านต่างๆนะคะ ร้านที่น่ารักเราก็จะให้ทุกคนนะคะ อ๋อเราลืมบอกไป
เนี่ย
ทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
อยู่โรงเรียนอะไรบอกเราด้วยนะคะ
วันนี้อยู่ช่องดี
คอม เมนต์มาใต้เลยนะคะ
ไอ วายแพรแพรแอนช็อปนะคะ
เราก็อยากรู้เหมือนกัน
เราจะมาเล่นเกม โบกาโบกันนะคะ
อ่ะทุกคน
ไปเล่นกันดีกว่านะ
เริ่มจากอันแรกนะคะทุกคน
มาแล้ ว
เราก็จะพาไปดูตรงนี้นะคะ
โบกาโบกา
ตรงนี้นะคะที่แบบเราวงกลมไว้แล้วก็มีโลกสองทีนะคะ
โบกา
เราก็จะเข้าไป
เออเออ
รู้ไหมว่ามันคืออะไรนะทุกคน มันคือร้าน
หาย
เสื้อผ้าปะ น่าจะเสื้อผ้าแหละ เราก็ไม่รู้ลองเข้าไปดูกันนะคะทุกคน ใช่ มันเป็นร้านเสื้อผ้าด้วยนะคะทุกคน อ่ะเรามาดูแค่นี้นะคะ เอ่อ ใช่ค่ะ และร้านอันที่สองของเรา ก็ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากร้าน ร้านอาหารนะคะ เข้าไปได้นะคะทุกคน แบบนี้ไม่ใช่บาร์โซนนะคะ อย่าลืมนะคะ บาร์โซนมันจะเป็นเกมหนึ่งที่แบบดังในช่องเรามากเลยนะคะทุกคน เราจะ เข้าไปนะคะทุกคน อันนี้เราไปปรับเสียงมาใหม่แล้วอะ ในในการอัดนะ อ่ะอันที่เราซื้อร้านร้านแมวตรงนี้แหละ นี่เงินเงินที่เราให้ คนนี้ อ่า แล้วก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ มีกล้องด้วย ใครอยากให้เราซื้อกล้องในแมปนี้ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปถ่ายรูปนะคะทุกคน ถ่ายได้จริงนะคะ ใครอยากให้เราอ่ะไปทำอะไรในแมปไหนเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เราทำให้ตลอดนะคะทุกคน อันนี้แบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมาเมื่อกี้ไม่ใช่ map นะคะทุกคน แบบแบบโบกาโบกานะคะ อ่า ต่อไปก็เป็น อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นโรงภาพยนตร์ อันนี้เมื่อกี้ map ภาพยนตร์นะคะทุกคน ภาพยนตร์มันไม่มีอะไรมากเราก็ไม่ค่อยให้ทุกคนรู้หรอกเนาะ ต่อไปอันนี้บ้านเพื่อนเรา แต่ก่อนบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราไปสร้างบ้านใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันรกเกินไป นะคะทุกคน นี่ค่ะ เข้ามาแรกๆ ถ้าทุกคนโหลดมาแล้วก็เข้ามาแรกๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มันจะว้ามาที่นี่นะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็ ตรงนี้นะคะ มันเป็นร้านตัดผมเราไม่ต้องเข้าไปก็ได้เพราะมันไม่มีอะไรมากมายที่เราจะให้ทุกคนดูก็น่าจะเป็น ของขวัญนะคะ ทุกคนเราก็จะเข้าไปนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะพาไปดูโลกอีกโลกหนึ่งที่แบบอากาศร้อนมากนะคะ เหมือนเมืองไทยของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เราได้ไปแล้วนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแต่ว่าเสียงเบาเกินไปเราต้องลบออก นะกดใหม่นะคะ กดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วเราจะได้ของขวัญ มันคืออะไร มันคืออะไร อุ้ยน่ารักอะสมุดโน้ต สมุดน่ารักดีนะคะทุกคน ไปจดบันทึกได้เลยนะ แล้วก็ จะ <laughs> โถส้วม น้องน่ารักดี ขังเลย รอเล่นค่ะ น่ารักมากเลยโถส้วม มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตู้ไปรษณีย์ พวกนี้มันคือ เอ่อ ที่แบบมารับของขวัญฟรีได้นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็เม้นมาได้นะคะ อ่าแล้วเราก็จะพาทุกคนอ้าสองอันนี้เราไม่ต้องรีวิวก็ได้นะ ถ้าทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย อ่า ตรงนี้นะคะ มันคือร้านอาหาร อีกตรงที่มันเป็นแมวอ่ะ ที่มันเป็นแมวใช่ไหมทุกคน มันคือขายของเก่านะคะทุกคน อ่ะก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะเลื่อนไปอันนี้ อันนี้ก็เข้าไม่ได้นะคะทุกคน มันเข้าไม่ได้ ใช่ มันเข้าไม่ได้ ร่องนี้มันแค่ ตรงนี้มันแค่เข้าได้แค่ ตรงนี้นะคะ มันเราเคยเข้ามาแล้วนะคะ มัน เอ่อ มันเป็นแบบ มันเป็นร้านที่แบบขนมปังข้าวอะไรแบบนี้นะ อันน่ารัก เราเคยมาทำอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ใครอยากให้เรามาทำเราก็จะทำให้นะคะ แบบไม่ต้องขอก็ได้ เราทำเองก็ได้นะ อ่ะคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำให้ดูนะคะทุกคน แล้วเราก็จะ เอิ่ม เอิ่ม เลี้ยงแมวไปด้วยนะคะ น่ารักดีเนาะแมว แมวแบบนี้ก็ขนปุยยุกยิกยุกยิกน่ารักน่ารัก ปิ๊กแม่ค่ะ แล้วก็จะเข้าไปบ้านเรานะคะ บ้านเราอยู่แถวๆนี้เลย แล้วก็จะไปเลี้ยงแมวนะคะ แล้วก็อ้อแต่ว่าเราลืมไปนะว่ามันต้องมีถาดอาหารแมว ทุกคนเราขอไปซื้อก่อนนะคะ ทุกคน ถาดอาหารแมวก็ต้องมีพกติดด้วยนะคะ เพราะว่าแมวอ่ะจะกินหกโลเธอไม่ได้ เดี๋ยวเราขอไปตรวจสุขภาพแมวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวอุ้มแมวมาด้วยเลยดีกว่า ใครอยากให้ทำคลิปแมวในเกมนี้หรือเกมบาโซก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แต่ว่าแมวในบาโซเรามีแล้วสามตัว ไม่มีตัวไม่ใช่สามตัว รวมทั้งหมดเลยสามตัวนะคะ มีแมวส้มแมว แมวแมวดำ แล้วก็ น้องหมาอ่ะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปซื้อถาดอาหารแมวแล้วก็ของเล่นแมวเพิ่มนะคะทุกคน ใครชอบก็ดูกันเยอะๆแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อปด้วยนะคะเราขอมันดูร้านอาหารหน่อยหิว ระหว่างเราจะไปอันนั้นเราก็ขอพักกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ร้านร้านตรงร้านคุณลุงขายก๋วยเตี๋ยวเรามากินแล้ว เราจะพาทุกคนไป ใครอยากให้เรามาขายแถวๆนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ข้อในแบบในเกมนี้เราบอกให้ทุกคนคอมเมนต์หลายอย่างจังอ่ะถ้าใครไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่เสียใจ แต่ว่าดูกันเยอะๆด้วยนะ งั้นเราขอจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วกัน อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราตัวเรามาไหมเนาะ ปุ๊บนี่ตัวเรา อ่ะแล้วก็เราอยากกิน อันนี้เหมือนน้องเราแล้วกัน แล้วก็กินแบบ กินแบบ แบบ <laughs> ตลกมาก อ่ะต่อไปเราก็จะพาทุกคน ไป ไปซื้อถาดแมว ถาดแมวเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปวางของถาดแมวทั้งอาหารถาดแมว อาหารแล้วก็ถาดแมวเราเอาไปวางไว้บ้านแล้วก็จบคลิปเพียงแค่นั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องรอไป ซื้อ ของแมวก่อนนะคะทุกคน แบบนี้ก็น่าจะประมาณ สิบนาที ครึ่ง น่าจะสิบเอ็ดนาทีมากกว่านะคะทุกคน คลิปอาจจะนานแต่ไม่ได้นานมากนะคะทุกคน ใครดูไหวก็ดูนะคะ อ้าวทุกคน ใครเห็นเงินที่ซ่อนตรงทิชชู่นะคะ เดี๋ยวเราวงกลมให้นะคะ แต่ว่าอาจจะวงกลมไม่สวยเท่าไหร่นะ เอาทิชชู่ออกก่อน ถ้าใครเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ นะที่เราวงกลมไปเมื่อกี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะพาไปซื้อตรงนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมี ถาดแมวไหมอะ <sighs> เหนื่อยใจกับตรงนี้จัง ใครรู้ว่าถาดแมวอยู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะทุกคน งั้นถ้าเราไม่เจอถาดแมวนะคะทุกคน เราก็จะเอาตัวน้องเรากับเรามานะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ช่องแพรแพรเกมช็อปและ ดี ไอ วาย แพรแพรแอนด์ช็อปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ บ๊ายบาย